ที่การต่อรถจากบขสภูเก็ตนะคะ ไปยังหาดต่างๆ เกาะต่างๆเนาะก็เมื่อเรานั่งรถจากต่างจังหวัดนะคะ มาถึงบขสสองนะคะ เป็นบขสแห่งที่สองของภูเก็ตนะคะ เราก็ต้องไปที่บขสหนึ่งนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถามเขาค่ะว่านั่งรถสองแถวไปบขสหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เลยค่ะ เป็น รถสองแถวสีชมพูนะคะ ซึ่งจะไปลงตรง ตลาดนะคะ แล้วก็ไปลงตรงตลาดค่ะ เพื่อที่จะขึ้นรถสีฟ้าไปยังเกาะต่างๆนะคะ โดยจะมีรถสองแถวสีฟ้ารออยู่ที่ตลาดนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะ เราก็นั่งรถไปจนสุดสายเลยนะคะ ราคา สิบห้า บาทเนาะ นี่เขาก็จะเอาเราลงตรงน้ำพุตรงนี้นะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ ถามคนแถวนี้นะคะ ว่าจะไปหาดอะไรนะคะ ก็จะมีรถสีฟ้าเขียนอยู่นะคะ ว่าไปหาดที่ไหนบ้างเนาะ เราก็สามารถขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็ไปลงตรงนั้นได้เลยนะคะ